คุณ 1,000 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
8 เสด็จพระราชดำเนินจากสถานีคิงครอส ถึงแคมปัสอินเตอร์เนชั่นแนลลอนดอน สหราชอาณาจักร
เพราะว่าจะกินนะ <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบ 1ดอกนะคะ
สถานีรถไฟปารีแกร์ดูนอร์กรุงปารีส
ขอบคุณมากค่ะ
สาธารณรัฐฝรั่งเศส ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง 19 นาที
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
วังเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและข้าราชการประจำเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรอง
อืม
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลค์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
พิเศษ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระที่นั่ง
มันจะเล็ก
เสด็จพระราชดำเนิน
ลอง
หืม
ไป
เลย
ออแตลแดแด
ฮะ
เล็ก
พิพิธภัณฑ์ราชวโรกาส
ตุ๊กแกตัวเล็กอ่ะ
ผู้บริหารสถาบันภาษาและอารยธรรมแห่งชาติยูเนสโก
เล็ก ข้างฝา
ตั้งพระกระยาหารเย็นถวาย
มีว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ อะโลเวล่า
เวลา
เจลว่านหางจระเข้
9:30 น. สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แล้วก็จะกินกล้วยนะคะ
ทอดพระเนตรเครื่องใช้เครื่องเรือน
เมื่อกี้พ่อกินมะม่วงไปแล้ว
และฉากกั้นรูปแบบจีน ณ ออแตลแดดอบัก ออแตลแดดอบักเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์
ใหญ่
หืม
ศิลปะเอเชียกีเม่
เนี่ย
ซึ่งนายเอมิลกีเม่นักธุรกิจชาวเมืองลียง
ม
ได้ก่อตั้งขึ้นที่เมืองลียงในปี
ีไอ้นั่นด้วยนะคลายกล้ามเนื้อด้วยนะ
อืม
2422
สวัสดีค่ะ
เพื่อรักษาและจัดแสดงศิลปะวัตถุที่ได้จากการเดินทางไปประเทศต่างๆ โดยเฉพาะศิลปะวัตถุจากยุคจีนโบราณ
มี 4เม็ดนะ มีคลายกล้ามเนื้อด้วยนะ
ในภูมิภาคเอเชีย
เห็นปะ
ในปี 2432 ได้ย้ายมาจัดแสดงในกรุงปารีส
อืม
ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์กีเม่เป็นศูนย์รวม